ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาทำการเล่นผล เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้นะครับพี่จะมาทำการเล่นหมัดมังกร V2 กับ buff 25M นะครับน้องๆ เรียบร้อย โคตรแรง เอ้าเต็ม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 โอ้โห double kill เลยครับ ใครมันเข้ามาตายวะเนี่ย พี่จะแห้งไหมทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอลอง combo เดิมๆนะครับ combo เดิมๆแต่ว่ามันใช้ได้จริงอ่ะ ก็มันใช้ได้จริงอะครับ น้องๆให้ทำไงได้ แล้วก็เรียบร้อย โคตรแรงนะครับผม
ฮัลโหล สวัสดี กำลังดู Jamemy อยู่ใช่ไหม <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ กดไลค์ยัง กดไลค์ยัง
เอาตรงๆนะครับน้องๆ พี่ว่าหลังๆเนี่ย พี่เริ่มเลือนแล้วนะครับผมรู้สึกก็แบบว่า พี่จะแบบว่ารั่วซั่วโตเหล่งมาเลยนะครับน้องๆอะไรของพี่วะเนี่ย นี่ ไปแล้วจ้า <laughs> โยนไปเลยครับผมโจโก้โอเคครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมคลิปพี่เจมส์ทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับพี่นะครับ Jamemy นะครับน้องๆ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาทำการเล่นผล เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้นะครับพี่จะมาทำการเล่นหมัดมังกร V2 กับ buff 25M นะครับน้องๆ ต้องบอกเลยว่าหลังๆนี้พี่ไม่ได้เล่นฝั่ง Pirate ไม่เล่น buff 25M เลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น buff 25M กันนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมัดมังกร V2 กับ buff 25M มันจะแรงขนาดไหนนะจ๊ะทุกคน ซึ่งก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์นะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พี่ทำการเล่นหมัดมังกร V2 ครั้งแรกนะครับหลังจากที่ฟาร์มมาเสร็จนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้จะรุ่งหรือจะร่วงตามเคยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาหาล่าค่าหัวกันก่อนดีกว่านะครับซึ่ง combo พี่ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับผมจริงๆพี่ก็ไม่มี combo ตลอดนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะไม่มี combo เดี๋ยวเราก็ลองไปคิดหน้างานแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอมาดู skill ของหมัดมังกร V2 ก่อนละกันเอาเดี๋ยวขอเอาผล dark มาก่อนนะครับเดี๋ยวไปลองกับมอนดีกว่าทุกคน skill Z ทำการ ล็อกมากับเปียงโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่หล่อเท่เหล่ท่อมากเลยครับ skill X ทำการปล่อยมังกรไปแล้วก็ รู้สึกว่าถ้าศัตรูอยู่รอบๆไฟจะติดไฟด้วยนะครับเอ้าไอ้โนมอุ้ยชิบเป่งละชิบเป่งละไงอะไรของเก่าวันนี้ฮะใจเย็นใจเย็นยังไม่พร้อมสู้ ใจเย็นนะครับน้องและ skill C ก็ทำการแบบว่า คล้ายๆกับ V1 ครับเปี้ยงโอ้โห น้องเขา buff น้อยหรือว่าน้องเขาเวลไม่ตันมาเนี่ยไอ้หนุ่ม อ๋อเวลไม่ตันใช่ไหมโอ้โห บางอาจมาตีพี่ด้วยนะครับใจร้ายมากเลยเอาไปต่อยซะเลยเอาต่อยผิดคนนะครับผมโอเคทุกคน skill ก็ประมาณนี้ครับผมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเชดมีคนเอาผลมาให้แบบทุกคนมีคนเอาผล boost มาให้นะครับมีคนเอาผลมาให้ก็เก็บสิครับรออะไรได้เวลาปล้นผลนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเก็บผลกันก่อนดีกว่า จืบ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 ซึ่งถ้าใครมี combo ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้อีกเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวขอไปเก็บผลก่อนนะครับเก็บผลไปเลยเก็บไปแล้วครับทุกคนโอเคครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในวันนี้หมัดมังกร V2 กับบัฟ 25M คลิปนี้จะลุ่งหรือจะล่วงหรือจะแห้วนะครับเดี๋ยวเราก็มารับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับผมไปกันเลยครับจุ๊ก
กู้ ปิ้ว
ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่ทำการสร้างกลุ่ม Roblox ซื้อขายพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็ชื่อกลุ่มว่า by Jamemy นะครับน้องๆซึ่งถ้าใครอยากเข้ากลุ่มพี่ก็สามารถเข้ากลุ่มพี่ได้นะครับทุกคนนะซึ่งกลุ่มนี้ก็สำหรับแบบว่าซื้อขาย ID กันแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับน้องๆซึ่งถ้าใครอยากเข้าเนี่ยก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลยครับผมนะใครอยากเข้าก็เข้าได้เลยครับผม
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情。
น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมแนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux VP rate 5.5 ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมกลับมาแล้วครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่ขอเล่นหมัดมังกรกับ เล่นเป็นดาบโพ V2 ละกันเดี๋ยวโพมาช่วยตันนะครับ โพ V2 อยู่ไหนจ๊ะโพ V2 อยู่ไหนจ๊ะเดี๋ยวโพมาดีกว่าเฮ้ยทุกคนพี่ว่าพี่ขอเปลี่ยนใจดีกว่านะครับน้องๆเอาเป็นดาบนี้มาดีกว่าทูซิตะใช่ไหมเอาดาบนี้มาดีกว่านะครับรู้สึกว่าอยากเล่นขึ้นมาทันทีนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาขอล่าค่าหัวในเซิร์ฟนี้กันดีกว่านะครับเซิร์ฟนี้จะมีใครล่าค่าหัวกับพี่ไหมนอ สวัสดีครับสนใจ11ไหมครับสนใจ11ไหมโอ้โหรู้สึกว่าจะเป็น clan ของประเทศลาวหรือเปล่านะครับ มาเป็น clan เลยนะจ๊ะ เข้ามาในเซิร์ฟที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับทุกคนคือพี่เข้ามาหลายเซิร์ฟมากและมันไม่มีคน11กับพี่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเซิร์ฟนี้จะมีคน11กับพี่ไหมครับ สวัสดีโอ้มี FC พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาท้า FC 11กันดีกว่าเดี๋ยวเรามาลองนอก safe zone แล้วกันนะครับเผื่อมีคนแบบอยากใส่เดี่ยวกับพี่นะครับน้องๆจุ๊บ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 11กันไหมครับ โอเคน้องเขาเปิดมาแล้วก็มาสิครับแม่สาวน้อยแม่สาวหน้ามนปุ๊บไม่โดน เดี๋ยวล็อกมาก่อนส่งไว้เต็มเต็ม ล็อกอีกหนึ่งทีโอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโซเปียงโอ้โหโคตรแรงโอ้โหทุกคนเกือบหมดหลอดเกือบหมดหลอดเกือบหมดหลอดเอา โอ้โหเดี๋ยวพี่เอาหมัดฆ่าดีกว่าทุกคนพี่ต้องเอาหมัดฆ่าให้ได้นะครับ เจิบเจิบ จะพยายามไม่ใช้ดาบแล้วกันทุกคนจะเอาหมัดฆ่านะจังหวะนี้ปึ๊บ เรียบร้อยโคตรแรงโอ้โห แรงมากแรงมากแต่พี่คิดว่า skill C มันค่อนข้างจะแบบว่าใช้ยากอยู่เหมือนกันนะครับคือศัตรูมันสามารถหนีได้ทุกคน skill C เนี่ยแต่ว่าประสิทธิภาพของมันก็ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับผมก็ damage ก็ลดไปครึ่งหลอดนะครับแรงมากๆครับน้องๆอ้าวเบคอนนายสนใจหนึ่งหนึ่งกับเราหรอก็มาสิครับเบคอนมาสิน้องเบคอนทำการท้าพี่สู้นะครับจริงๆพี่ก็อยากสู้มากๆเลยอดูดมาก่อนดูดไม่โดนจึ๊บเอาจับมาเต็มๆ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไม่โดนไม่โดนแต่ว่าน้องเขาก็เลือดหายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ skill ไป ไม่แม่นเลย skill พี่ เจิบเจิบหามาจับมาไม่โดนอีก skill C ไปเอาแลกกันไปไอ้หนุ่มโอ้โหโอ้โหเอาต่อยไปหนึ่ง C เอา skill ต่อเปี้ยงไม่โดนนะครับถ้าโดนบอกเลยว่าแห้งแน่ๆโอ้ยโอ้ยเข้ามาโดนเข้ามาโดนเข้ามาโดนเอา ล็อกมาก่อน น้องเขาไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่ข้างบนใช่ไหมมานี่เลยไอ้หนุ่มโอ้มันนะทุกคนเล่นหมัดนี้แล้วมันหมดทุกคนโอ้โห เอามาเอามา มันพะยะค่ะเอาอุ้ย โหแรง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 เพิ่มล็อกมา โอ้ยคาบูชา เอานี่ไงแลกกันไปเพิ่มอุ้ยโดนมาดิมาดิไอ้หนุ่ม อีกหนึ่งซีเล็งกันแม่นไม่โดน เอ้าเต็ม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 โอ้โห double kill เลยครับใครมันเข้ามาตายวะเนี่ย <laughs> ไอ้น้องเอ็งเข้ามาโดนลูกหลงแล้วครับพี่ไม่ตั้งใจนะเมื่อกี้ โคตรแรง double kill เลยนะจ๊ะอ้าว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 แม่สาวน้อยใจเย็นๆแม่สาวน้อยถ้าจะเปิดแบบนี้ก็มาเลยมาเลยแม่สาวน้อย ปึ๊บโอ้โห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 เอาไปหนึ่งซีเรียบร้อยโอ้โหเกือบแตกเกือบแตก ล็อกมา bye bye บุยบุย บอกเลยว่าเคิร์มมากเล่นหมัดนี้แล้วเคิร์มมากนะครับมันจริงๆมันเลยทุกคนมันเลยนะครับผมเดี๋ยวขอลองมาคิด combo หน้างานซิคือ combo ที่พี่คิดไว้ก็ เฮ้ยทุกคน combo นี้น่าจะ work นะครับเดี๋ยวขอลองดูซิพี่คิดว่าจะทำการ ล็อกมาแล้วก็เอาดาบปึ๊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 บแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ทำการกด skill ปึ๊บแล้วก็ทำการ C อย่างนี้นะครับ น่าจะ work นะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาลองดู combo นี้กันดีกว่านะครับพี่คิดว่าอาจจะ work นะครับเดี๋ยวขอมาลองดูซิ มาไอ้หนุ่มเบคอน เองต้องเป็นหนูทดลองให้กับพี่ได้นะครับมาเราจะมาทำการ จับมาก่อนขอให้ล็อกให้โดนพอล็อกให้โดนพอ ใจเย็นใจเย็น เอาปึ๊บโอ้โหไม่โดนชิปเป่งละโอ้โหซุยๆเหรอ เดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ลานกว้างนะครับมาตรงนี้ดีกว่าเบคอนมา เดี๋ยวลากเบคอนมานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอา สวยอย่างนี้มาก่อนล็อกมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็ปึ้งโอ้โหโดนไม่โดนไหมโอ้โหเกือบหมดหลอดทุกคน combo นี้ ใช้ได้ ใช้ได้แต่ว่ารู้สึกว่า skill มันจะ skill C ไม่โดนใช่ไหมหรือว่าโดนมาทุกคน เมื่อกี้สับสนนะครับไม่รู้ว่าโดนหรือไม่โดนนะ เรียบร้อย bye bye โคตรแรงโคตรมหากาพย์แรงเลยนะครับกี่ kill แล้ววะเนี่ย4 kill แล้วใช่ไหมไม่รู้ว่า4หรือ3นะครับแต่ว่า แรงมากๆโอเคน้องขอถ่ายรูปเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักแป๊บนะจ๊ะ น้องๆครับก็สามารถเอา combo นี้ไปใช้ตามได้นะครับคือพี่คิดว่ามันสามารถใช้ combo นี้ได้นะครับก็อย่างที่พี่โชว์เมื่อกี้เลยละกันนะครับทุกคน combo นี้ก็น่าใช้ได้จริงนะครับคือเมื่อกี้มันก็ติดอยู่พอสมควรนะครับติดไม่พอแถมแรงด้วยนะครับคือถ้าเมื่อกี้ skill C โดนบอกเลยว่ามีโอกาส one shot ได้เลยนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ buff นะครับเมื่อกี้ buff พี่ก็ 25M นะครับมันก็เลยแบบแรงนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาสู้กับแม่สาวน้อยคนนี้กันดีกว่านะครับกำลังติดอกติดใจเลยเอาล็อกมาก่อนไม่โดนล็อกมาโอเคเต็ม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 เดี๋ยวขอดู combo ใหม่สิ ไม่โดนโอ้โหไม่โดนนะครับช้าไปแต่ก็เรียบร้อยอยู่มันดี <laughs> เรียบร้อย match over good game น้องเขาบอกว่า FC ตึงๆนะครับผมโอ้โหตึงๆจริงๆพี่ก็ไม่ตึงหรอกครับมีแค่ตึงอย่างเดียวคือหน้าพี่มันตึงนะครับน้องๆเฮ้ยไม่ใช่แล้วมาเดี๋ยวเรามาสู้กับคนนี้อีกสักหนึ่งทีสิ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวขอดู combo ใหม่ซิต้องเอาให้ติดนะครับต้องเอาให้ติดนะมานี่ก่อนแล้วก็ปึ๊บเอ้ยช้าไปโอ้โห ไม่เป็นไรเอาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้โหแรงแรง ใจเย็นก่อนเอามามังกรไปกินโดนไหมไม่โดนนะครับ จับมา สวยล็อกโดน นี่เอาไปกิน ก็ damage skill Z ค่อนข้างจะแบบว่าแรงมากๆนะครับน้องแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า ไออันเนี้ยมันอะไรวะทุกคนมัน one shot ไหมนะครับคือไม่รู้นะครับว่า skill เมื่อกี้มันจะเจาะฮาคิไหมครับทุกคน ถ้าใครรู้ว่า skill Z มันเจาะฮาคิหรือไม่เจาะฮาคิก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้พี่จะแห้งไหมทุกคนเดี๋ยวขอลอง combo เดิมๆนะครับ combo เดิมๆแต่ว่ามันใช้ได้จริงอ่ะ ก็มันใช้ได้จริงอะครับน้องๆให้ทำไงได้แล้วก็เรียบร้อย โคตรแรงนะครับผมเอาจากความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะครับพี่คิดว่าหมัดมังกร V2 เนี่ยมันเป็นหมัดหนึ่งที่ล่าค่าหัวค่อนข้างจะดีมากๆมากๆย้ำว่ามากๆเลยนะครับแต่ว่า skill C เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่าใช้ยากไปหน่อยนะครับน้องๆต้องหา combo ดีๆครับถึงจะสามารถใช้ skill C ได้แบบว่ามีประสิทธิภาพนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์ด้วยนะครับน้องๆถ้าใครชอบใจก็กดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยก็ดีนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคลิปนี้มันสั้นเกินไปก็ I'm sorry นะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ แฮ่